มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอนะครับ วันนี้แอดมินมหาอดีตแอดมินหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความเคลื่อนไหวผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ เผยว่าได้รับโอกาสจากบอสโจโยมนินทร์ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนนะครับแอดมินมหาอาจจะได้มาทำหน้าที่สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าสาวน้อย2นั่นเองครับในหน้าที่ตำแหน่งของแอดมินนะครับแอดมินมหาได้เผยข้อความกับทุกคนที่สนทนากับบอสโจยมนินทร์ครับแอดมินมหาเนี่ยได้ส่งข้อความไปครับทุกคนบอกว่าความหวังที่ผมรอกับพ่อวันนี้คืออนาคตของผมครับบอสโจตอบกลับมาครับทุกคนบอกว่าเดี๋ยวไปอยู่วง2นะครับแอดมินมหาได้ตอบกลับคุณพ่อโจไปครับทุกคนโดยเขียนข้อความเนี่ยบอกว่าขอบคุณจากใจจริงครับพ่อโอกาสครั้งนี้ผมจะรักษามันไว้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวันนี้มีหลายโพสต์ด้วยกันครับทุกคนที่ทางด้านแอดมินมหาเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ครับทุกคนอย่างเช่นโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่กินเนี่ยมันก็จะละลายนี่คือคำพูดของพ่อครับพ่อคือผู้ให้จริงๆครับผมจะทำโอกาสในครั้งนี้ให้ดีที่สุดปรับเปลี่ยนทัศนคติความคิดทำตัวใหม่ไม่ให้พ่อผิดหวังครับแล้วก็แท็กไปยังบอสโจโยมนินนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าแอดมินมหาครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ FC แฟนคลับเนี่ยจับจ้องมากๆพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนถ้าน้องกลับมาในครั้งนี้นะครับขอให้น้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยนทัศนคติเหมือนที่น้องได้พูดเอาไว้เนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าการได้รับโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆจริงๆนะครับอย่างที่น้องพูดเอาไว้เลยว่าโอกาสไม่ได้เหมือนไอติมนะครับถ้าไม่กินมันก็จะละลายนั่นเองครับทุกคนซึ่งล่าสุดนี้อุ้มอิ้มก็เพิ่งไปเจอแอดมินมหามาครับทุกคนงานปิดฤดูกาลหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับน้องก็เป็นคนมีน้ำใจมากๆครับทุกคนคือวันนั้นเนี่ยมาเจออุ้มอิ้มครับแล้วก็มาเจอแล้วก็รับส่งเราไปส่งเราถึงที่ถึงรถเลยทีเดียวครับทุกคนก็บอกว่าน้องเป็นคนน่ารักนะครับทุกคนมุมดีของน้องก็มีมากๆเช่นเดียวกันครับทุกคนทีนี้ในส่วนของที่มุมที่น้องบอกว่าจะไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองเนี่ยอันนี้ไม่หัวกระแสอยากจะให้น้องเนี่ยทำให้ได้นะทุกคนต้องบอกว่าการที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยหนึ่งแหละโอ้โหรายได้ครับทุกคนจากช่องทางต่างๆครับทุกคนที่บอสโจโยมนินเนี่ยได้หยิบยื่นโอกาสให้กับน้องครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้น้องปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ครับทุกคนคิดใหม่ทำใหม่ก็แล้วกันเนาะวันนี้เห็นข้อความนี้แล้วก็ดีใจกับน้องแอดมินมหาด้วยกันแล้วกันครับทุกคนอย่างที่บอกครับว่าน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่ FC แฟนคลับเนี่ยจับจ้องแล้วก็ให้ความสนใจนะครับสำหรับแอดมินคนไหนเนาะที่เข้ามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับและน้องก็ได้โพสต์รูปนี้ด้วยครับทุกคนโพสต์ซึ้งถึงบอสโจด้วยนะบอกว่า ภาพนี้มากกว่าล้านความหมายอยู่ในความทรงจำเสมอมานะครับโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่กินก็จะละลายนะครับพ่อผู้นี้ได้กล่าวเอาไว้นั่นเองครับทุกคนอ่ะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ได้รับโอกาสอีกแล้วอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินมหาครับทุกคนก็ในช่วงนี้รู้สึกว่าแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงแอดมินสาวน้อย2เนี่ยครับทุกคนยังขาดอยู่นะครับทางด้านบอสโจยูมินก็ยังเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆเนาะนะตอนนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยครับทุกคนก็สามารถ inbox นะครับทุกคนเข้าไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยเนาะสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถแล้วก็พร้อมสู้ไปกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้จริงๆก็ทักไปสมัครกันได้เลยครับทุกคนนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของแอดมินมหานั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับบ้างครับทุกคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับหลังจากแอดมินมหาได้มีการโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับบางก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะครับแอดมินมหาสู้เอาเด้อครับนะครับบางก็บอกว่าเริ่มใหม่ได้เสมออย่าทำให้บอสโจผิดหวังนะเห็นมาวันปิดฤดูกาลนะครับราศีไม่ค่อยมีเลยไม่เหมือนตอนที่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคิดใหม่ทำใหม่นะครับทุกคนโอกาสไม่ได้มีเสมอนะครับทำให้ FC มองเห็น FC เนี่ยมองอยู่เสมอนั่นเองนะครับโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆอย่าทำให้บอสเขาผิดหวังอีกนะคะแอดมินมหาบางก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ตั้งใจเอาเด้อคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับอยากจะเป็นเหมือนคนเดิมเด้อแอดมินมหานะครับคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานี่คือข้อความครับที่ทางด้านแฟนคลับก็คือเข้ามาถล่มคอมเมนต์กันเลยนะอย่างคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าถ้าเสมอต้นเสมอปลายไม่อ่อนไหวมีอนาคตแน่นอนสู้เอาเด้อแอดมินมหาโอกาสมาแล้วก็ทำตัวใหม่นะไม่มีใครเขาให้โอกาสอีกแล้วนะโอ้โหทุกคนเรียกได้ว่าข้อความก็คือให้กำลังใจในรูปแบบของแต่ละบุคคลกันไปนะครับก็ได้กำลังใจกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับแอดมินมหาวันนี้ FC แฟนคลับเขาก็ดูอยู่นะครับแล้วเขาก็คอยให้กำลังใจอยู่ครับทุกคนหากกลับมาครั้งนี้แล้วคิดใหม่ทำใหม่ครับทุกคนเรียกได้ว่าแอดมินมหาเนี่ยรุ่งอย่างแน่นอนอย่างที่บอกเลยครับทุกคนว่าบอสโจยูมินเขาไม่เคยกักวิชาให้กับใครนะอย่างตอนที่แอดมินมหาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสอนกันแบบนะทุกคนไม่มีกักกันเลยทีเดียวครับสำหรับบอสโจยูมินของเราครับทุกคนจนแอดมินมหาเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะทุกคนทำปกแล้วก็เก่งขึ้นมากแล้วก็รวมถึงนะครับในเรื่องของการพูดนะครับจากช่วงแรกๆที่แอดมินเนี่ยเข้ามาใหม่ๆพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งครับทุกคนได้วิชาจากบอสโจยูมินไปเยอะนะครับแอดมินมหาก็คือพูดเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะทุกคนจนเป็นที่ยอมรับนะครับในช่วงหนึ่งเลยทีนี้ก็เหมือนกับมาสะดุดนะในช่วงหนึ่งแหละอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของภายในอะไรต่างๆที่พวกเราเนี่ยไม่ทราบกันเนาะก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นเองนั่นแหละนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกว่าบอสโจยูมินเขาเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนจริงๆนะครับไม่แปลกใจเลยครับทุกคนว่าทำไม คนถึงรักบอสโจทั่วประเทศขนาดนี้ นะทุกคนแล้วก็ทำไมบอสโจถึงได้เพชรเม็ดงามหลายเม็ดมาอยู่ในองค์กรขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนแบบนี้แหละครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราได้เห็นนะครับทุกคนน้องเนี่ยก็เป็นคนที่มีสัมมาคารวะเนาะอย่างเวลาที่เจอบอสโจยมนินทร์ครับถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้ทำงานอยู่กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วน้องมาก้มกราบบอสโจอยู่เสมอนั่นเองครับรู้สึกว่าพักหนึ่งน้องจะไปทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนั่นเองครับแล้วพ่อโจเนี่ยก็ไปทานพอดีก็ปรากฏว่าน้องก็เข้ามากราบขอโทษบอสโจยมนินทร์นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวันนี้น้องก็ได้รับโอกาสอีกหนึ่งครั้งก็ดีใจด้วยนะครับในการให้โอกาสเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆอย่างที่บอกว่ามือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับแอดมินมหาพี่ข่าวกระแสก็ตั้งใจเอานะครับเจอน้องล่าสุดน้องก็น่ารักเหมือนเดิมเวลาเจอแอดมินมหานะครับทุกคนน้องก็เป็นคนที่พูดจาดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าตั้งใจนะเป็นคนตั้งใจจริงๆเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้น้องตั้งใจจริงๆเนาะเข้ามาครั้งนี้นะครับก็อยากจะให้ FC Fan Club เนาะติดตามน้องกันต่อไปนะครับน้องก็ได้โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองก็เรียกได้ว่าหลายคนก็คือเข้าไปให้กำลังใจน้องกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็นะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้แอดมินมหาอีกหนึ่งครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็โอ้โหเห็นแอดมินมหาโพสต์หลายโพสต์เลยทีเดียวครับทุกคนก็ลองไปส่องดูได้นะวันนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์คือเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับต่างก็แสดงความยินดีกับแอดมินมหากันไปนั่นเองนะครับ